สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ที่น่ารักของคุณครูทุกคนเลยค่ะ กลับมาพบกับคุณครูโออีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนในหัวข้อเรื่องของการเขียนเรื่องตามจินตนาการจากคำนั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ เราก็มารู้จักจินตนาการกันก่อน จินตนาการนะคะ หมายถึงการสร้างภาพขึ้นในใจค่ะ แล้วการเขียนเรื่องจากจินตนาการเนี่ย ก็เป็นการเขียนเรื่องราวนะคะ จากความคิด การคาดคะเน ความใฝ่ฝัน และก็ความรู้สึกที่เกิดจากอารมณ์นะคะ แต่ไม่ใช่เรื่องจริงนั่นเองค่ะ โดยใช้ประสบการณ์เดิมของเรานะคะ รวมเข้ากับจินตนาการที่เราอยากจะให้เป็น อยากจะให้เกิดขึ้น แล้วเขียนให้เป็นเรื่องที่น่าสนใจค่ะ และก็สนุกเพลิดเพลินนั่นเอง การเขียนเรื่องตามจินตนาการจากคำนะคะ ก็จะมีหลักการเขียนดังนี้ค่ะ หนึ่งก็คือเรานะคะจะต้องเลือกคำที่สนใจที่สุดเนี่ยมาหนึ่งคำให้เป็นคำหลักของเรื่องนั่นเองค่ะ แล้วจากนั้นนะคะก็นำคำที่กำหนดให้เนี่ย หรือว่าคำนะคะ หรือว่าคิดคำที่สัมพันธ์น่ะ กับคำหลักเนี่ยมาอย่างน้อย สี่ถึงห้า คำค่ะ ข้อสามนะคะก็คือนำคำเนี่ยมาสร้างเป็นแผนผังความคิด โดยเพิ่มคำหรือว่าข้อความเนี่ยตามจินตนาการที่เกี่ยวข้องกับคำหลักให้มากที่สุดค่ะ แล้วจากนั้นนะคะก็นำคำหรือว่าข้อความจากแผนภาพน่ะมาคิดนะคะมาแต่งเป็นประโยคนั่นเอง และข้อห้าค่ะ นำประโยคนะคะมาเรียงลำดับให้เป็นเรื่องราวต่อเนื่องกันค่ะ ข้อที่หกก็คือตรวจสอบแล้วก็ปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้เรื่องนะคะเกิดความสมบูรณ์แล้วก็ใช้ถ้อยคำให้ถูกต้องด้วยนะ แล้วก็ข้อที่เจ็ดค่ะ อย่าลืมแต่งชื่อเรื่องให้ด้วยนะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ อย่างเช่นคุณครูกำหนดให้ว่ามีทั้งหมดห้าคำนะคะที่ให้นักเรียนไป มีคำว่าดวงจันทร์ ต้นไม้ นกแก้ว ลูกแก้ววิเศษ และก็เทวดาค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนเนี่ยเลือกนะคะคำที่สนใจที่สุดค่ะ อย่างเช่นคุณครูนะคะ เลือกคำว่านกแก้วค่ะ เป็นคำหลักนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็นำคำอีกสี่คำค่ะ ที่เหลือนะคะมาสร้างเป็นแผนผังความคิด แบบที่คุณครูให้ดูในภาพนี้เลยค่ะ แล้วก็เพิ่มคำหรือว่าข้อความที่สัมพันธ์กันกับนกแก้วนะคะ คำหลักก็คือนกแก้วใช่ไหมลูก และคำที่เราเอานำมาเนี่ยอีกสี่คำนะคะ ก็จะมีดวงจันทร์ ต้นไม้ ลูกแก้ววิเศษ และก็เทวดาค่ะ ซึ่งดวงจันทร์นะคะ ครูก็คิดคำสัมพันธ์กับดวงจันทร์ว่า อะ ดวงจันทร์มีความกลมโตนะ อ่า ถ้าดวงจันทร์กลมโตเนี่ย มันจะเกิดขึ้นในวันเพ็ญค่ะ ต้นไม้นะคะ อย่างเช่นนกแก้วอาจจะอาศัยอยู่กับต้นไม้ค่ะ แล้วก็ต้นไม้เนี่ยต้องสูงต้องใหญ่ด้วยนะ ลูกแก้ววิเศษ เอ๊ะ ลูกแก้ววิเศษจะสัมพันธ์กันกับนกยังไงนะคะ คุณครูก็จินตนาการว่า อ๋อ นกได้ลูกแก้ววิเศษจากการมอบหรือการให้ จากใครล่ะ ก็จากเทวดานั่นเองค่ะ เทวดาอาจจะเห็นความสงสารหรือว่าเห็นใจนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ ข้อที่สามก็นำคำหรือว่าข้อความจากที่เราทำแผนภาพแผนผังเมื่อกี้นะคะ มาแต่งเป็นประโยคนะคะ ก็อย่างยกตัวอย่างเช่น ข้อหนึ่งค่ะ ดวงจันทร์คุณครูก็จะแต่งเป็นประโยคว่า ในคืนวันเพ็ญนะคะ เจ้านกแก้วมองเห็นดวงจันทร์ทอแสงกลมโต ข้อสอง ต้นไม้ค่ะ นกแก้วอาศัยอยู่บนต้นไม้สูงใหญ่ ข้อสามนะคะ ลูกแก้ววิเศษ เทวดามอบลูกแก้ววิเศษให้นกแก้วค่ะ และก็ข้อสี่นะคะ เทวดา เทวดาเห็นนกแก้วถูกหัวเราะเยาะจึงเกิดความสงสารนั่นเองค่ะ คุณครูก็นำคำที่กำหนดให้นะคะ มาแต่งเป็นประโยค แล้วก็อย่าลืมว่าเราจะต้องนำคำหลักนั้นไปเชื่อมด้วยนะคะ จากนั้นค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ก็คือนำประโยคที่เราได้นะคะ มาเรียงลำดับให้เป็นเรื่องราวต่อเนื่องกันค่ะ คุณครูก็เอามาเรียงลงมาเลยนะคะ โดยที่ยังไม่ได้มีคำเชื่อมใดๆนะคะ ในคืนวันเพ็ญเจ้านกแก้วมองเห็นดวงจันทร์ทอแสงกลมโต นกแก้วอาศัยอยู่บนต้นไม้สูงใหญ่ เทวดาเห็นนกแก้วนะคะ ถูกหัวเราะเยาะจึงเกิดความสงสาร เทวดานะคะ ลูกแก้ววิเศษให้นกแก้วนั่นเองค่ะ แล้วจากนั้นค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ก็คือเป็นการตรวจสอบแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขให้เนื้อเรื่องของเราเนี่ยเกิดความสมบูรณ์ แล้วก็ใช้ถ้อยคำให้ถูกต้องแล้วก็แต่งชื่อเรื่องค่ะ ซึ่งคุณครูนะคะก็แต่งชื่อเรื่องว่าเจ้านกแก้วแสนสวยค่ะ แล้วก็เราก็มาปรับปรุงเนื้อหาของเรานะคะ ให้เป็นใจความที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ คุณครูก็แต่งว่า ในคืนวันเพ็ญ เจ้านกแก้วตัวหนึ่งมองเห็นดวงจันทร์ทอแสงกลมโต มันอาศัยอยู่บนต้นไม้สูงใหญ่ และคิดน้อยใจในขนของมัน ที่สีสันไม่สวยเหมือนเพื่อน มันจึงถูกเพื่อนหัวเราะเยาะ เทวดาเห็นแล้วเกิดความสงสาร จึงมอบลูกแก้ววิเศษให้แก่มัน เพื่อขอพรให้ขนของมันสวยงามเหมือนเช่นเคย มันดีใจมากที่ขนของมันสวยสีสันสวยงามค่ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนเรื่องตามจินตนาการที่คุณครูกำหนดให้ในใบงานของเราเลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้คุณครูโอด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ